ค่ะ เชิญคำถามได้เลยค่ะ
ค่ะ คือพ่อของหนูอะค่ะ ให้พี่สาวสองคนสร้างบ้านในที่ดินนะคะ
ค่ะ
พ่อให้พี่สาวสร้างบ้านในที่ดินของพ่อที่เป็นที่ดินมีโฉนดไหม
ใช่ ค่ะ
สร้างมากี่ปีแล้ว
อีมันมีสองหลังหนึ่งหลังก็คือยี่สิบกว่าปีและอีกหนึ่งหลังก็ไม่ถึงสิบปีค่ะ
โอเคแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ แล้วทีนี้พ่อกับพี่สาวมีปากเสียงรบกันเขาก็เลยจะฟ้องร้องเอาที่ดินของพ่อค่ะ
อ
อื
ม
ืมพี่พี่สาวพ่อเนาะป้าเนาะ
ใช่ค่ะ
พ่อคือพ่อพ่อกับพี่กับน้องมีปากเสียงกันก็เลยพ่อจะเอาที่คืนหรือว่าป้าก็จะฟ้องเอาเป็นครอบครองปรปักษ์
ป้า ป้าเขา พ่อป้าเขาจะฟ้องค่ะ มีหนึ่งหลังคือฟ้องไปแล้ว แล้วตอนนี้คือพ่อหนูสู้คดีอยู่ แล้วทีนี้ยังอีกหนึ่งหลังพ่อก็พ่อพ่อกับหนูก็เลยกลัวว่าเขาจะฟ้องอีก
ค่ะ
แต่ว่าพ่อกับหนูก็คือไม่มีเงินที่จะไปสู้ต่อค่ะ
อืมเลยกังวลนะ
ใช่
คนคนคนอีกหลังนึงยังไม่ได้ฟ้องแล้วแล้วแล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหากันเนาะ
มีปัญหากันแล้วค่ะ แต่เขาก็เขาก็ขู่มาแล้วค่ะว่าว่าจะมาจะฟ้องศาล
อ๋อมีปัญหาแล้วอีกเหมือนกัน อ๋อครูเหมือนกันเนี่ย อืมแล้วหนูจะถามว่า
จะถามว่าหนูกับพ่อแก้แก้ไขได้ยังไงบ้าง เหมือนว่า เหมือนว่าพี่สามีอีกหนึ่งหลังที่ไม่ได้ฟ้องเทียค่ะ หนูสามารถทำยังไงได้บ้าง อย่าให้เขามาฟ้องร้องอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
คือห้ามคนฟ้องนี่ไม่ได้แต่แก้คำฟ้องได้เพราะว่าระบบกระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นระบบกล่าวหาเขากล่าวหาว่าอย่างนั้นกล่าว
อืม
เราต้องแก้
หาว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็การที่พ่อและที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่พ่อได้มาจากย่าหรือว่าพ่อซื้อมาจากปู่
จากปู่ ค่ะ
จากปู่จากย่าใช่ไหมเอออันนี้มันต้องเวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องครอบครองปรปักษ์ใช่ไหมที่สู้คดีแรกเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ป่ะครอบครองปรปักษ์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ครองครอบครองปรปักษ์นะครับทีนี้การฟ้องครอบครองปรปักษ์ฟังดูเหมือนว่าอยู่มายี่สิบกว่าปีละอีกคนก็สิบปีละการครอบครองปรปักษ์มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คนที่คิดว่าฉันไปอยู่ในที่ของเธอและฉันจะได้มาง่ายๆนะมันต้องดู
อืมอืม
ค่ะ
ที่ไปที่มาให้ชัดเจนว่าการเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยเข้าไปในลักษณะที่เป็นปรปักษ์ตั้งแต่ต้น
ตั้งใจที่จะยึดครองที่ดินเขามาเป็นของตนเอง
ที่ดินของเอพี่กับโบ๊กเข้าไปเลยเอก็ได้แต่มองตาปริบๆไม่ทำอะไรช่างก็เถอะไม่เป็นไรหรอกอ่า
อ่า ค่ะ ไม่ได้อนุญาตนะมาเอง
มาเอง
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเมื่อใดที่เออนุญาตหรือพ่ออนุญาตให้เขาเข้ามาอยู่ในฐานะผู้อยู่อาศัยใช้สิทธิอยู่อาศัยเนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยก็ไม่เข้าครอบครองปรปักษ์ แต่ว่าเวลาเขาฟ้องกันเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องไปหาทนาย
อืม
ค่ะ
ทนายเนี่ยเดี๋ยวนี้ทนายเขาก็ต้องทำให้มันเข้าให้ได้อะ
ค่ะ
อืมหาเรื่องทำ
จะสร้างหลักฐานพยานกันขึ้นมาใดๆกันขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยให้มันเข้าประเด็นเขาจึงไปฟ้องต่อศาล ทีนี้เราก็ต้องพิสูจน์แหละ
ค่ะ
พิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเข้ามาอยู่ในฐานะผู้อยู่อาศัยพ่อให้อยู่ไม่ได้ให้เลยนะครับหรือว่าไม่ไม่ได้หมายว่าให้อยู่แล้วเขาไม่ได้บุกเข้ามาแบบนั้น
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ไปสู้คดีกันส่วนน้องพ่ออีกคนถ้าเขาจะฟ้องเขาก็ฟ้องได้เหมือนกันอย่ากังวลเราก็พิสูจน์ให้ได้เขาฟ้องได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะเสมอไปนะไม่ง่ายนะฟ้องนะง่ายแต่จะให้ได้ตามคำพิพากษาว่าเอาละคนนี้ได้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ก็ไม่ง่ายครับขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงครับคุณอาริยาครับ
ยิ่งเป็นพี่น้องกันด้วยนะคะ
อืม
มันยิ่งเห็นชัดเจนแหละว่า
อืม
อืม พี่คงไม่บุกไปที่น้อง และเป็นสร้างบงสร้างบ้านให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบนั้นนะคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าต่อไปคือพี่น้องถ้าจะเอื้อเฟื้อกันเนี่ยนะครับก็เอื้อเฟื้อกันในฐานะพี่น้องเป็นญาติกันนะครับเสร็จแล้วพอพอเนี้ยคุณอาริยาเจอเรื่องนี้ในครอบครัวคนอื่นที่ดูอยู่ก็ชักจะกังวลเหมือนกันว่า
ตอนนี้ทำยังไงดีให้พี่เขามา
ให้พี่ให้น้องให้ญาติหรือคนรู้จัก
สร้าง ทำทำร่งทำไร่อยู่ในที่ตัวเองอยู่สักร้อยตารางวาอะไรเงี้ยจะถูกแบบนี้หรือไม่
เออ ใช่ เดี๋ยวนี้คนเรามันขาดคุณธรรมไง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ขาดมโนธรรมขาดคุณธรรมไม่เกรงชั่วกลัวบาปนะครับพอเอาของเขาได้ก็เอา
อยากได้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ
เอ อแทนที่จะขอบคุณเขาว่าให้เขาให้อยู่มากี่ปีแล้วนั้นเป็นบุญเป็นคุณเยอะนะให้อยู่มายี่สิบปีเนี่ยเป็นบุญคุณไหม
ต้องเป็นบุญคุณ
เป็น อันนี้นอกจากไม่เป็นแล้วยังฟ้องจะเอาอีกอ่ะ
อาจจะคิดว่าเป็นที่ของพ่อไง ของปู่อะค่ะ
มันก็มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ก็อยู่ที่ปู่ให้ใคร
ค่ะ ใช่
ใช่
เนาะ
อาจจะความรู้สึกแบบนั้น
เอาละครับคุณอาริยานะก็เป็นข้อสังเกตว่าถ้าเขาฟ้องก็ต้องสู้คดีกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และถ้าคนที่เหลือเนี่ยทำสัญญาอะไรกันไว้ก็ทำหรือต่อไปในใครที่มีลักษณะอย่างนี้เนี่ยให้ใครอยู่เนี่ยทำสัญญากันไว้เสีย
ค่ะ
ทำสัญญากันไว้ว่าฉันให้อยู่ให้เธออยู่จะมีค่าตอบแทนหรือไม่มีค่าตอบแทนทำสัญญาลงลายมือชื่อคนที่เข้ามาอยู่อาศัยในที่ดินของเราในบ้านของเราอ่ะ
อืม จะได้ไม่มีปัญหา
ถ้าไม่ทำเนี่ยมันอาจจะเจอเนี่ยพอครบสิบปีหรือแม้กระทั่งปีเดียวถ้าเป็นที่ที่ไม่ใช่โฉนดนะ
ค่ะ
มันก็ไปใช้สิทธิ์ตรงนี้แย่งการครอบครองหรือครอบครองปรปักษ์แล้วแต่กรณี นะหนูอย่ากังวลนะครับพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันนะถ้าถ้ารายนี้ผ่านรายต่อไปจะมาฟ้องก็ต้องดูรายนี้ก่อนนะที่ฟ้องอยู่ตอนนี้
ค่ะ
โอเคนะสวัสดีครับ
อืมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะคุณอาริยา
อื ม